จะปิดเร็วหรือไม่ครับติดตามยกที่สองแล้วมา ตัดพับใน มีสะดุ้งเหมือนกันแล้วครับ ถือว่า ทีมงานคัดเลือกได้แจ๋วเลยครับ จังหวะแข้งยังไม่ถึงกับปักธงชัย ซ้ายไปก่อนครับ พระพล ซ้ายพับใน เช็คยางแล้วครับอย่างนี้ ว่าชกอัด ขาหลุดดีไม่โดนเติมครับ มันไม่ได้จังหวะฝีมือบ้างแล้วตอนนี้ หลุดอีกแล้วครับ จัวล้มบ่อยๆความมั่นใจจะขาดหายไปหรือเปล่า ขึ้นบนเลยครับแม่
บอกแล้วครับ
ระวังล่างขึ้นบนเลยครับ
นี่ครับ
สายพระพล ปักธงชัยโดนซ้าย
ซ้ายขวาคืน ซ้ายมา
ซ้าย สายจะผ่านตลอดไหม
ครับ
เดี๋ยวปักธงชัยบอกแม่ เดี๋ยวท่านนาเดี๋ยวท่านนา
เพชรสองฝั่งส่งยอด 3,000 เพชรสองฝั่ง1,206รับรวมนะครับเพชรสองฝั่ง10 แสน
กระแทกหมัดแย็บ พยายามจะเปิดการให้ได้ครับ ผลงานที่ผ่านดุลที่เป็นคณะกรรมการนะครับ
ครับพี่เลี้ยงด้านล่างนะครับทั้งสองครับขอบคุณครับ ซ้ายซ้ายคืน
ซ้ายมาขวาเติมทันควันแล้วครับ
ซ้ายไปสองแข้งธนพล
สายเริ่มทำงานแล้วครับ
นะฮะ
ดูครับขวา
นี่ครับ กวนอูหรือว่าปักธงชัย
อาวุธได้เห็นกันหมดแล้วครับ สายยาวๆซ้ายซ้ายต่อยซ้ายครับพระพลซ้าย โดดต่อ เดินไปขู่ไปครับอยู่ที่ พระพลจะตกใจไหมตีหน้ายับเข้าใส่ครับ ดูซ้ายขวามา ซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาโอ้ เตะเพลินๆโดนโป้งเดียวครับถึงนับเลยครับ ตั้งสติสู้ต่อครับนับถึง8โอ้ยแข้งซ้าย โดนไปหนึ่งนับ จะได้นับคืนหรือว่าจะถูกนับเพิ่มนะครับ สายหลุดอุ้ยโดนแข้ง โดนขวาครับ ทำท่าลุกยาก ต่อยซ้าย
อย่าลืมว่าทั้งคู่นี่หนักนะคุณก้อง
หนักแรง
ถ้าใครหลวมใครพลาด โป้งนับโป้งจอดได้นะครับดูครับ เดินเข้าหานะครับ
ทำให้เห็นมาแล้วเมื่อกี้ครับ
นี่ครับอย่าประมาทนะครับมวยไทยไกลเดียวครับ ดูครับขยับขยับ ดู ซ้ายไปซ้ายพลพลขวามา ปักเอาซ้ายคืนมาดีครับ ต่างคนต่างหนักครับดูครับ
มาดิ รอครับ นี่ครับ โลกาสานี่เสียจังหวะอยู่เรื่อยครับพระพล เดินตรงนี้เต็มโหนกแก้มด้วยโม
เอาชนะทีถึงกระดังรอไปในยกที่